สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้แอดจะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเรามาดูสถิติผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้แนวทางก็คือเด่นห้าและรองหกนะคะ งวดที่แล้วแนวทางที่แอดให้ไว้เด่นห้านะคะ อันนี้ก็เข้าสามตัวบนของนอยเฉพาะกิจนะคะ เนื่องจากผลหวยออก ห้าสองเจ็ด นะ และแนวทางของเด่นห้าก็ยังเข้าสองตัวบนของนอย วี ไอ พี นะคะ เนื่องจากผลหวยออก ห้าแปด นะ สรุปแนวทางเด่นห้าที่แอดให้ไปก็เข้าไปทั้งหมดสองนอยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูแนวทางในส่วนของเลขรองหกเมื่องวดที่ผ่านมากันบ้างนะคะ เลขรองหกที่แอดให้เป็นแนวทางนะ อันนี้ก็เข้าสองตัวบนของนอยพิเศษนะคะ เนื่องจากผลหวยออก สองหก นะคะ และแนวทางของเลขรองหกก็ยังจะเข้าทั้งสองตัวล่าง หกหนึ่ง และ เอ่อ สามตัวบน หกสี่ศูนย์ ของนอยปกตินะคะสำหรับนอยนี้เอ่อแนวทางของรองหกมาทั้งบนและล่างเลยนะคะ เอฟ ซี และเลขรองหกก็ยังจะเข้าสามตัวบนของนอย วี ไอ พี ด้วยนะ เนื่องจากผลหวยออก หกห้าแปด ค่ะ สรุปแล้วแนวทางของเลขรองหกที่แอดให้ไว้ก็เข้าไปทั้งหมดสามนอยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ใช้เลขเด่นเลขรองที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะ แนวทางของตัวเจาะ ที่แอดให้เมื่องวดก่อนก็คือ สองหก นะคะ อันนี้ก็เข้าสองตัวบนของน้อยพิเศษนะ เนื่องจากผลหวยออก สองหก นะคะ ก็เข้าตรงๆเลยนะคะสำหรับน้อยพิเศษ สรุปแนวทางตัวเจาะที่ให้ไว้ก็เข้าแค่หน่อยเดียวนะคะ ก็คือหน่อยพิเศษนะ ก็น่าเสียดายนะสำหรับกลุ่มเลขสามตัวนะคะ เพราะแนวทางที่แอดให้ไว้ในส่วนของกลุ่มเลขสามตัวก็คือเลข
หนึ่งสองห้า
แต่ว่าผลหวยออกหน่อยพิเศษออกหนึ่งสองหกก็เสียดายผิดไปแค่แต้มเดียวเองนะคะ แต่ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ อย่างที่แอดพูดเสมอนะว่าการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพราะตัวเลขบางทีก็เข้าบางทีก็หลุดนะคะ ในงวดที่แล้วบางท่านอาจจะยังไม่ได้รับโชคนะ แต่ถ้าหากท่านใดได้รับโชคแล้วก็โอเค ขอให้ได้รับโชค ในงวดนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะคะ ว่าแนวทางในส่วนของหวยฮานอยงวดนี้จะเป็นอย่างไร แต่ที่สำคัญ แอดอยากให้ เอฟ ซี ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆ มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้ติดตามและรับชมกันต่อไปนะคะ และขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแอดมาโดยตลอดนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เสียงแอดก็ยังจะแหบอยู่นะคะ ช่วงนี้ยังไงก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ